สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดเขาจอมทองค่ะ ด้านนี้ทางขึ้นนะคะ บันไดขึ้นภูจอมทองค่ะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนกันเลยนะคะ เห็นเขาบอกว่าด้านบนสวยมาก นู่นนะคะ บันได นี่
แบบนี้เปล่าก็นกกันดิ
นี่นะคะ ดีที่วันนี้อากาศไม่ร้อนค่ะ ถ้าเป็นวันปกติอากาศร้อนๆนี่คือ น่าจะเดินไม่ถึง อีกนิดนึงค่ะ เดินมาไม่เท่าไหร่เริ่มหอบแล้วค่ะ ก็เดินเหมือนกันนะ แต่เราอยากเห็นวิวสวยๆค่ะ เดี๋ยวเดินต่อกันเลย มีทางรถ เดินมาจนหอบนะคะ เราก็จะไม่เห็นตรงนี้ มีทางรถที่ขึ้นมาได้ จริงๆเราเอารถขึ้นมาแล้วก็ไปจอด จอดด้านนี้ก็ได้ค่ะ เรายังเหลือ นี่ภารกิจที่เราต้องตามต่อ เราต้องไปให้ถึง ไปเดินต่อกันเลยค่ะ ดูเหมือนจะใกล้ เดินไป นู่นค่ะ อีกไกลเลยเหมือนกันนะ เดินจนเหนื่อยแล้วค่ะ หอบแล้ว ภาพอาจจะสั่นนิดๆ ไม่ใช่เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าตอนนี้เหนื่อยค่ะ หอบแล้ว ตอนแรกคิดว่าใกล้แล้ว โอ้ ยังเหลืออีกไกลพอสมควร ด้านนี้จะเป็นทางไปบ่อน้ำทิพย์นะคะ เราลองเดินไปดูกันไหม ถ้าไกลมากเราค่อยย้อนกลับมา ก็ยังไม่เห็นมีวี่แววเลยนะคะ ลองดูก่อน บ่อน้ำทิพย์ น่าจะอยู่ด้านหน้านี้นะคะ บ่อน้ำทิพย์ อ๋อ ตรงนี้นี่เอง นี่ค่ะ ก็ถ้าตำนานบ่อน้ำทิพย์นะคะ ก็จะเป็นบ่อน้ำที่มีน้ำไหลออกมาจากซอกหินก็คือซอกหินตามธรรมชาติ แล้วก็ไม่มีใครค้นพบหรือว่ารู้ว่าแหล่งที่มามาจากไหน เนี่ยค่ะ เมื่อก่อนมันจะมีหินที่หมุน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 ด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือหาไม่เจอแล้ว เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดของบ่อน้ำทิพย์ งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันต่อ อืม บ่อน้ำทิพย์น่าจะอยู่ตรงนี้เนาะ เห็นเขามีไอเนี้ยไว้ เนี่ยค่ะ ไว้เหมือนใช้ตักน้ำในซอกหินเนี่ยค่ะ โอเค เห็นแล้วมันอยู่ตรงนี้ งั้นเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนกันต่อนะคะ เดินกลับทางเดิมเลย ตอนนี้ก็มาเดินอยู่คนเดียว เพราะว่าพี่สาวน้องชายพ่อกับแม่ มาไม่ได้ ขึ้นไม่ไหว แต่น้องชายมาได้นะ น้องชายน่าจะนำขึ้นไปข้างบนแล้ว เดี๋ยวเราตามขึ้นไปดีกว่าค่ะ นู่นตรงราวเหล็ก เป็นทางขึ้น งั้นเดี๋ยวเรารีบขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นบ่อน้ำทิพย์ที่เราไปมาเมื่อครู่ นี่ด้านนี้ เรายังต้องขึ้นต่อ เพื่อที่จะให้ไปถึงด้านบน งั้นเดี๋ยวเดินต่อกันเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่ามันอีกนานไหม จากที่เห็นก็คือ อีกไกล อีกไกลเหมือนกันค่ะ ไป แล้วก็ค่อยเดินไปแล้วกันเนาะ ยังไงก็ต้องขึ้นไปด้านบนให้ได้ แล้วสัตว์ชนิดหนึ่งที่เราพบ พบเห็นได้เยอะ ก็จะคือกิ้งกือ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็มี น่าจะเป็นเพราะอากาศชื้น ระยะทางเหลืออีก ไกล ไกลพอสมควรค่ะ ที่ได้ยินไม่ใช่เสียงอะไรนะคะ เสียงหอบ ไป เราต้องไปให้ถึง ตรงนี้จะเป็นจุดพักนะคะ คือเราเหมือนจะเดินต่อไม่ไหวแล้ว นู่นค่ะที่เรามา ขอหยุดพักหายใจก่อนตอนนี้ เหนื่อยมาก อยากขึ้นไปต่อนะคะ แต่ตอนนี้ เหนื่อยมากขอหยุดพักก่อน ถ้าคืนเดินต่อไปนี่ โอ้ ไม่ไหวแน่ๆ ให้หยุดพักหายใจก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นไปต่อนะคะ ถ้าไหว นี่ค่ะ ศาลาวัดใจ ศาลาวัดใจนี้ไม่แน่ใจว่ามันใกล้จะถึงหรือยังนะ แต่ยังเหลืออีก เราต้องค่อยๆเดินขึ้นไป เหนื่อยตรงไหนก็พักตรงนั้น ไป ตามกัน ตามกันไปเลยค่ะ อีกนิดเดียวนะคะ เราก็จะถึงจุดชมวิวแล้ว อีกนิดเดียว ไป เดินต่อค่ะ จุดชมวิวนะคะ แล้วก็ศาลเจ้าพ่อจอมทอง แล้วด้านนี้คือจุดชมวิวค่ะ มองไปเห็นด้านล่าง ศาลเจ้าพ่อจอมทองค่ะ ด้านนี้น่าจะไปจุดสูงสุด เดี๋ยวเราค่อยเดินขึ้นไปกันนะคะ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะคะ
ตอนนี้เราขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะคะ จะเป็นที่วางศิลาฤกษ์เจดีย์สีจอมทอง พระพุทธชินราช รอยพระพุทธบาทและจุดชมวิวค่ะ ด้านนี้จะเป็นรอยพระพุทธบาทนะคะ นี่ค่ะ คือก้อนหินก้อนนี้เลย จะมีรอยพระพุทธบาทอยู่ นี่ค่ะ รอยพระพุทธบาท ที่เราเดินมาก็คือจากตรงนู้นเลยค่ะ ด้านล่างที่เป็นหลังคาสีแดง เดินขึ้นมาถือว่าสูงมากเหมือนกันนะคะ ฝั่งด้านนู้นจะเป็นจุดชมวิว เดี๋ยวเราลองเดินไปดูกันก่อน ด้านบนน่ะจะเป็นทั้งก้อนหินแล้วก็จะมีดินพื้นดินด้วยนะคะ ก็จะมีป่าไผ่ซะส่วนมาก ต้นไม้ก็จะดูแห้งแล้งนิดนึง เพราะว่าตอนนี้เป็นหน้าแล้งอะค่ะ ฝนไม่ได้ตก เนี่ยค่ะ บนก้อนหินเนี่ยก็คือจะเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมาวางก้อนหินเล็กๆเรียงไว้บนก้อนหินใหญ่ เนี่ยค่ะ จะมีทางเดินในระหว่างป่าไผ่นะคะ ทางด้านนี้ค่ะ เห็นเขาบอกว่าจะเป็นทางที่พระที่วัดด้านล่างมาเดินจงกรม ตรงนี้จะเป็นศาลาที่มีไว้ให้พักนะคะ เดินขึ้นมาเหนื่อยๆแล้วอะรับรองทุกคนต้องได้นั่งแน่ๆ ด้านนู้นมีพระด้วยค่ะ อ๋อ อันนี้ไงที่เมื่อสักครู่ที่เราอ่านป้ายคือพระพุทธชินราช นู่นเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวลองไปไหว้พระกันดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นหินนะคะ ก็จะเดินสะดวก สองข้างก็คือจะเป็นป่าไผ่ ป่าไผ่แล้วก็จะมีต้นไม้อย่างอื่นแซมขึ้นมานิดหน่อย เนี่ยค่ะ พระพุทธชินราช องค์ใหญ่มากเลยค่ะ ก็ยังสงสัยอยู่นะคะว่าเราเดินขึ้นมาตัวเปล่า เหนื่อยมากเลย ไม่แน่ใจว่าพระพุทธชินราชคือคนที่เขาก่อสร้างอะค่ะ เขานำขึ้นมายังไง นำขึ้นมาได้ยังไง อืม เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เรามาไหว้พระกันก่อนดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวจะได้พาไปดูจุดอื่น เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านนั้นกันค่ะ เห็นมีศาลา เดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเป็นศาลาที่ไว้ทำอะไร อ๋อ เป็นศาลาระฆัง มีระฆังอยู่นะคะ นี่ด้านนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นวิวด้านบนเลยนะคะ เราขึ้นมาถึงจุดสูงสุดแล้ว มองลงไปด้านล่าง ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นเขื่อนนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นเขื่อนลำมูลบน เนี่ยค่ะ ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นพระพุทธชินราช ตรงนี้จะเป็นศาลาระฆัง เดี๋ยวเราลองเดินไปดูอีกด้านหนึ่งก่อนนะคะ ว่าจะมีอะไรอีกไหม เนี่ยค่ะ ส่วนมากด้านบนจะเป็นป่าไผ่นะคะ ทางด้านเนี้ยค่ะ ก็จะมีแยกซ้ายแยกขวาเนี่ย เอ่อ เห็นชาวบ้านเขาบอกว่าจะเป็นทางที่พระสงฆ์ที่วัดด้านล่างอะค่ะ ใช้มาเดินจงกรมด้านบน ท่านจะขึ้นมาเดินจงกรมด้านบนเนี่ยค่ะ เราเดินขึ้นมาแค่แป๊บเดียวเรารู้สึกเหนื่อยมากแล้ว ท่านขึ้นมาเดินจงกรม เห็นบอกว่าทุกวัน เนี่ยค่ะ ด้านบนก็จะมีประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นทางที่พระท่านไว้เดินจงกรม แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะมีพระพุทธชินราช จะมีศาลาระฆัง มีศาลาชมจุดชมวิว แล้วก็มีศาลาให้นั่งพักผ่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าใครที่อยากจะมาเดินขึ้นมาด้านบนนะคะ ของวัดภูจอมทอง ก็มาได้นะคะ อยู่ที่อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ทริปนี้ก็เป็นอีกทริปหนึ่งที่เหนื่อยมากๆเหมือนกัน เพราะว่าเดินขึ้นมา ตอนที่เดินขึ้นมานี่คือยังไม่มีนักท่องเที่ยวคนไหนขึ้นมาเลย จะขึ้นมากันแค่สองคนกับน้องชายค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่เจอกัน เนี่ยค่ะ เราเดินกลับกันลงไปดีกว่านะคะ เพราะว่าอยู่ด้านบนนี่คือนานมากแล้ว พ่อแม่และพี่สาวนั่งรออยู่ด้านล่างค่ะ ก็จะมีเราและก็น้องชายสองคนที่เดินขึ้นมา เนี่ยค่ะ เรากลับกันดีกว่า เราก็จะเดินผ่านตรงที่เดิมเลย จุดเดิมที่เขามาตั้งหินกันนะคะ นี่นะคะ ทางที่เรามาเมื่อสักครู่ก็จะอยู่ตรงต้นไม้ด้านหน้าเลยค่ะ ตรงนั้นน่ะจะเป็นซอกหินที่เราเดินเข้ามากัน เนี่ยค่ะ ตรงนี้เราอยู่สูงสุดแล้วนะคะ ด้านหน้าเราก็จะเป็นจุดชมวิว แต่ตอนนี้ก็คือเหนื่อยมาก เดินต่อไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเรากลับกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ทางที่เรามาตอนแรกก็จะเป็นตรงนี้เลย ก็อาจจะลำบากนิดนึง เพราะว่ามันจะเป็นช่องหินที่มันแคบ เราต้องลอดจากช่องนี้ไปอะค่ะ เนี่ยค่ะ ลอดลงไปตรงนี้เลย แล้วก็จะลงมาอีกชั้นหนึ่ง
แต่ถ้ามองวิวข้างล่างก็สวยนะ งั้นเดี๋ยวเราลงกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ตรงนี้ก็ต้องมุดไปนะคะ
เจอน้องชายพอดีเลย กลับพร้อมกัน
นู่นค่ะ หลังคาสีแดง เรามาจากจุดนู้น ไป เดี๋ยวเราลงกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ นี่ค่ะ บันไดลงตามซอกหินเลย ไป เราลงกัน นี่ค่ะ บันไดลงตรงซอกหิน เมื่อกี้ทางขึ้นค่ะ อันนี้ทางลง ตอนนี้นอกจากขาสั่น มือก็สั่นด้วย ไป เราลงกันดีกว่า วิวด้านล่างนะคะ เดี๋ยว เราเห็นแค่ทางบันได เราที่จะต้องลงไป ลงกันต่อ งั้นเดี๋ยวเราตั้งใจลงกันดีกว่านะคะ ก็ถ้ายังไงใครสนใจที่จะมาเขาจอมทองก็มาได้เลยนะคะ ทางที่เราขึ้นมานี่ก็คือที่วัดเขาจอมทองค่ะ แต่ว่าต้องฟิตซ้อมร่างกายมาอย่างหนักเลยแหละ เพราะว่ามันเหนื่อยจริงๆ ถ้าใครที่ไม่เคยออกกำลังกายมา น่าจะขึ้นไม่ไหว ไป ตอนนี้เราตั้งใจในการลง งั้นก็ถ้ายังไงก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ ถ้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวเราจะเก็บมาให้ดู อ่า นี่ค่ะ
มันไม่ได้ไปเดินป่าประมาณแบบสองสามปีสี่ปีอะไรเงี้ยมันก็เลย
ไปกัน ถ้ายังไงฝากกดติดตามช่องเที่ยวบางวันไว้ด้วยนะคะ
กำลังตก เดี๋ยวเราต้องแบบ
แล้วในที่สุดเราก็ลงมาจนถึงบันไดขึ้นภูจอมทองแล้วนะคะ นี่แหละค่ะด้านล่าง ลงมาโดยสวัสดิภาพ ก็ถ้าใครสนใจที่จะมาก็ขึ้นมาทดสอบสมรรถภาพกันได้นะคะ เปิด แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น แต่ว่าถ้าใครที่ไม่มั่นใจกับร่างกายว่ามันไม่แข็งแรงพอ ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งมานะคะ เพราะว่ามันเหนื่อยเลยมากจริงๆ เราขึ้นไปข้างบนคือ ขึ้นไปแล้วมันลงยากมาก